ตอนนี้แผงที่ทำเสร็จแล้วนะครับของเนท พี่ต่อยไม่ต้องทำเองนะครับ พี่ต่อยใช้นิ้วสั่งนะ พี่ต่อยใช้นิ้วสั่งทำนะครับเรากำลังเสียบกับตัวที่ชาร์จมือถือนะครับซึ่งตัวที่ชาร์จมือถือนี่เป็นหนึ่งในรางวัลที่เราจะมอบให้วันนี้นะครับช่วง หลังเที่ยงแล้วเราตัดสินตอนกินข้าวนะครับถ้าใครได้รางวัลนี้จะได้ชุดชาร์จมือถือตัวปลั๊กตัวเมียกับตัวปลั๊กโนเกียตัวนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ต่อยลองเสียบดูนะครับเสียบกับโทรศัพท์ดูว่าติดไหมนะครับ หารูเสียบไม่เจอครับ
โอเค
ขึ้นไหมครับขึ้นกำลังชาร์จไหมครับ กำลังชาร์จครับพี่น้องกำลังชาร์จครับพี่น้องกำลังชาร์จครับสวดๆครับพี่น้อง โอ้ สวดสวดโอ้โหโหกันใหญ่เลยนะสวดสวดกำลังชาร์จครับ ชาร์จติดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไปไหนมาไหนนะไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่มีไฟนะครับมีไฟตลอดนะครับ ชุดนี้จะเป็น รางวัลนะครับ เรามีรางวัลหนึ่งในรางวัลที่เราจะให้สำหรับวันนี้นะครับคือชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับแต่ของเนสนี่พิเศษนะครับจะมี <laughs> ประกวดด้วยนะ โอเคนะครับอันนี้เสร็จไปแล้วถ้าไม่มีสองอันอีกอันหนึ่งกำลังตากอยู่
ไม่เปียก ไม่ถึงค่ะ นี่กรอมเคยเด้ แล้วบ่อยก็ได้
ไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอายก โอ้ยสว่างเนี่ย
สว่างเลยยี่เจ๊เนาะ
บาด
บาดจริบ
ถ้ากันเพื่อนแจ้แม่ครู
แดงแดง
ดีอยู่ไหมไม่หักนะ
งงสวย
นี่เธอรัวนะเกิดเธอรัวเตรา
แน่พี่เมียนให้ อย่างนี้ อ๋อมันแตก
เปิดสปริงเกอร์ฝนมาเลย เมฆฝนมาเลย
พี่น้องที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ถ้าอดใจไม่ได้ก็รีบมาชมเลยนะคะวันนี้เราจะมี การสาธิตนะคะตอนนี้เนี่ยเราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะสำหรับการสูบน้ำนะคะ
ฉีดใส่หลังคาเลยฉีดใส่หลังคา
โดยทั่วไป
ตอนนี้
ปั๊มตัวนี้มันจะสูบประมาณ
อาจารย์คมสอนกำลังสาธิตอยู่นะคะ ค่ะ
ความลึกประมาณ10 เมตร
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยประสิทธิภาพของมันจะต้องเป็นยังไงอาจารย์ค่ะอธิบายให้ด้วย
ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มฉีดน้ำกระจกรถยนต์นะครับ สูบน้ำบาดาลได้ลึก10 เมตรนะครับส่ง ส่งขึ้นอากาศได้อีก6 เมตรนะครับ ใช้สายท่อ4หนนะครับ ก็คือเศษ1/2 นิ้ว
แต่ว่าท่อออกนี่ต้องใหญ่กว่าเข้าใช่ไหมครับ
ท่อออกต้องใหญ่กว่านะครับ ก็คือท่อที่ออกมาตัวนี้สามารถขยายได้ถึง1/4 นิ้วนะครับ ก็คือ4 หน
ขอน้ำเติมนะ
ถอดไฟก่อนน้ำหมดแล้ว
ถอดสายไฟครับ
ค่ะก็เป็นประส
เดี๋ยวไปสูบที่สระเลยนะไม่
ิทธิภาพจิ๋วแต่แจ๋วนะคะของจริงนะคะแผงโซลาร์เซลล์นะคะขนาดเล็กๆขนาด นี้เองนะคะสามารถสูบน้ำได้นะคะตอนนี้
ทางนะครับ
จะไปหาแหล่งน้ำโดยตรงนะคะเราจะสูบจากสระให้หมดสระเลย <laughs> อันนั้นมันอยู่ในระดับพอดี
เอายกสูงยกเทินหัวยกเทินหัว
<laughs> โอ้นะคะอันนี้สุดยอดมากนะคะวันนี้เราจะสูบออกจากสระให้หมดเลยนะคะ
ไฟอ่อนแล้วไฟอ่อนแล้วตอนนี้พอแล้วมั้ง
มันอยู่ตามอาทิตย์นะครับ
เอา
แผงชาร์จมือถือนะคะเราใช้แผงโซล่า สำหรับการชาร์จมือถือได้เลยนะคะ อันนี้มือถือ คุณนันนะคะรุ่นบุกเบิกนะคะสามารถใช้งานได้เต็มที่ ตอนนี้เนี่ยบ้านใครไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยไม่ง้อแล้วนะคะมีแผงจิ๋วๆอันนี้เนี่ยก็ไปใช้ได้เลยนะคะ เรียบร้อย
เต็มแล้วเนี่ย
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ต่อยชาร์จได้อยู่ค่ะตึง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  ค่ะ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับ
ตูดเล็กค่ะ
ของผมตูดใหญ่
ตูด
ใครมีตัวเล็กมาลอง
ได้ไหมคะ ตัวนี้ได้ไหมคะ
โนเกียเล็กโนเกียรูเล็ก
มาไหมคะ
โอเคเลยครับ
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยนะคะกำลังชาร์จเต็มที่เลยนะคะ สุดยอดนะคะ
ดีนะครับ
เป็นหลอด LED นะคะ อันนี้ติดเรียบร้อยนะคะ โอ้ถ้าตอนมืดๆเราจะเห็นว่ามันแสงสว่างนะคะใช้กลางคืน
ใช่ครับ ถ้ากลางวันจะมองไม่เห็นนะครับ
นะคะ ค่ะ
ยอดนะครับ
แบตเรียบร้อยอันนี้คือแบตจาก มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะอาจารย์ อันนี้แบตมอเตอร์ไซค์นะคะมาเสียบกับแผงโซล่า คือทั้งหมดแผงโซล่าเป็นแผงมือสองทั้งสิ้นนะคะที่ทุกคนเอามาประดิษฐ์ประดอย ซ่อมนะคะสว่างเรียบร้อยนะคะ
นะครับนี่เป็นรางวัล ที่ชนะนะครับเดี๋ยว
ผู้เข้าประกวดของเรานะครับมี9รายนะครับ9ราย จากหลายๆที่นะครับ มีความสวยงามแทบทุกอันเลย เดี๋ยวคณะกรรมการจะทำการตัดสินนะครับเกณฑ์ตัดสินเราจะมี3ข้อใช่ไหมครับอาจารย์ อันที่1เริ่มด้วย ความคิดสร้างสรรค์ว่าต้องอธิบายได้นะครับว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงต่อแบบนี้มันเสียตรงไหน เหตุอย่างไรมายังไงไปยังไงนะครับถือว่าต้องผ่านนะครับอันนี้ไม่เอามาคิดเป็นรางวัล นะครับ <coughs> เอา นำเสนอเลยครับ
หลอดไฟยุคเลิกทาสครับ ยุคเลิกทาสแล้วตอนนี้เลิกใช้มันหลาด เลิกใช้มันหลาดแล้วครับกินไฟน้อยกว่าครึ่งหนึ่งครับตอนนี้
ประกวด
จะต้อง ทำแบบนี้ให้มันใช้ได้เนี่ย เพราะอะไรไปยังไง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ติดเรียบร้อย พี่อธิบายหน่อย
เอาอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่ามาถึงแล้วนี่เอาไฟจี้แล้วติดเนี่ยเราไม่ให้คะแนนนะครับ
ต้องอธิบายหน่อย
ต้องอธิบายว่าแผ่นนี้เนี่ยยกให้ดูเลยข้างหลังว่ามันขาดตรงไหนแตกตรงไหนนะครับทำอย่างไรไฟถึงจะครบวงจร จะต่อไปยังไง
อธิบายหน่อย
มันไม่เหมือนนะแต่ละแผ่นไม่เหมือนนะ แต่ละแผ่นนี้ไม่เหมือนกันเสียหายของแผ่นนี้ไม่เหมือนกันครับ
เอาทีมมาช่วยเอาทีมมาช่วยเอาทีมมาช่วย
เอาทีมมา
ติดตามอาจารย์นันมาตั้งแต่ 2-3 เดือนแล้วครับ
เอาอย่างนี้หัวข้อนี้นะครับหัวข้อที่หนึ่งความคิดสร้างสรรค์ว่าทำไมถึงจะต้องอย่างนี้ก่อนเราจะให้คะแนนละ
ฮะ ครับ แผ่นของจังหวัดมุกดาหารที่อาจารย์นันแจกให้ได้แผ่นนี้นะครับ มัน โซลาร์เซลล์แผ่นนี้มัน แตก จะมึงได้
ชี้ให้ดูแล้วครับแตกยังไงไปยังไง เอารวบรัดเลยนะฮะเร็วๆ
แตกครึ่งเลยครับพี่แตกครึ่งเลยครับ แล้วก็เราก็มาปะครับปะตรงกลางตรงเดียวครับมีอยู่แผลเดียวครับ เราก็ใส่ขั้วครับขั้วซ้ายขวา เราจะวัดหาบวกลบครับทีนี้ ถ้าเรารู้ว่าไฟ บวกกับลบมีด้านไหนเราก็ต่อเข้าเลยครับแบตเตอรี่ครับ6 โวลต์ครับแบตเตอรี่ เราก็ต้องต่อไฟให้ได้เลยครับทีนี้
ผมสรุปได้ไหมว่าจุดบกพร่องของแผ่นนี้คืออะไร
สรุปแล้วครับ
แล้วเรา
แตกครับแตกครับแต
แตกอะไร
กครึ่งหนึ่งครับ
ถ้ากระจกแตกไม่เป็นอะไรแต่แตกแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ไฟเนี่ยมันจะวิ่งหากันไม่ได้ครับ
ขาดใช่ไหม
ขาดครับ
โอเคเพราะนั้นเราต้องเชื่อมตรงนี้โอเค
มันอยู่คนละส่วนครับ เราเชื่อมต่อเหมือนสะพานครับ
ที นี้เมื่อขาดเราเชื่อมส่วนที่ต่อได้แล้วเนี่ยปัญหาต่อไปว่าเราจะหาขั้วตรงไหน
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเราหาจุดที่ทำขั้วถูกไหม
ครับซ้ายขวาครับเดี๋ยวก็ต่อให้ดูเลยครับ
โอเคครับ โอเคโอเค เอาละ
ต่อ
อธิบายได้โอเค ผมให้คะแนนแล้วนะไม่บอกใคร
ครับครับนี่ไปให้เพื่อนเขาดูครับให้พี่เขาดูครับ
ไป
ครับครับนี่
สมัคร
ครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ สำหรับหมายเลข2นี้นะครับเป็นมือสมัครเล่นเพิ่งมาวันแรกแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการฟื้นชีวิตโซลาร์เซลล์ที่ชำรุดนะครับ อาการชำรุดของโซลาร์เซลล์นี่ไม่ใช่กระจกแตกนะครับเป็นเรื่องวงจรขาด เพราะฉะนั้นแผ่นที่ทุกคนได้รับไปรูปแบบของการขาดออกจากกันนั้นไม่เหมือนกันเราจะต้องหาทางเชื่อมวงจรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพื่อดึงเซลล์ของโซลาร์เซลล์ซึ่งอาจารย์ตัดมาให้คนละ12เซลล์เนี่ย ให้มา สามารถที่จะ สามารถแปลงไฟฟ้าจากแสงแดด ให้ออกมาอยู่ในแบตเตอรี่เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งในแต่ละตัวนั้น การขาดของแผงวงจรในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง อ่าน วงจรให้ได้ว่าเราจะต้องต่อจุดไหนยังไงเพื่อที่จะให้เกิดพลังงานไฟฟ้ามากที่สุด นะครับขึ้น
แล้วของท่านเป็นยังไงอันนี้
สำหรับของผมมี รอยแตกอยู่ทั้งหมด 3 4 ส่วนนะครับ ส่วนที่1เป็นรอยกระจกแตกซึ่งอันนี้เราไม่สนใจเราจะไปดูที่ รอยวงจรขาดนะครับซึ่งเราจะต้องต่อ ตัวแรกก็คือต่อวงจรที่มันเกิดการขาดจากกันนั้นเข้าหากันเราของเรา มีทั้งหมดอยู่3จุดนะครับก็ต่อด้วยระบบตามที่ท่านอาจารย์แนะนำวิธีการใช้งานมา เสร็จแล้วเราก็จะหาตัววงจรบวกลบ นะครับเพื่อจะดึงเข้าสู่การนำไปสู่การใช้งาน สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ ให้พลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วนำแบตเตอรี่นี้มาใช้ประโยชน์จะเป็นเรื่องของการใช้แสง เรื่องของการใช้ ปั๊มน้ำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นั่นคือวิธีการนำไปใช้นะครับซึ่งตรงนี้เทคนิคของการตัดต่อนั้นสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถทำให้วงจรไฟฟ้ามันเดินได้ครบวงจร ไฟที่มาก็ไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็คือเป็นการทด
พัดลมหมุนไหมเครื่องปั๊มน้ำไปไหม
ครับอันนี้ก็
ทดสอบครับ
ทดสอบแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วซึ่ง บังเอิญก่อนที่เราจะตั้งยังไม่ได้เติมน้ำกันเพราะฉะนั้นการเก็บไฟอาจจะยังไม่ดีแต่ได้ทดลองแล้วในช่วงของในห้องเรียนนี่ ไฟติดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าพลังงานอาจจะไม่พอเนื่องจากว่าขนาดของโซลาร์เซลล์เล็กน้อย นะครับ
ขณะนี้เป็นยังไงใช้ได้ไหม
ขณะนี้ยังไม่ได้ทดลองแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช้ได้เดี๋ยวลองดูครับ
ช่วยจับหน่อยเอาเดี๋ยวผมจับให้ช่วยจับหน่อยครับ เสียบดูที่ว่ามีแสงไหมหงายเลยครับเพื่อให้รับพลังงานไฟฟ้าในเนี่ย เสียบจากแบตเหรอ หรือเสียบจากโซล่า
ต้องดูว่ามันชาร์จเข้าแบตหรือเปล่า
ไม่ติด ไม่ติด ลองดู
ติดอ่อนๆครับติดอ่อนๆครับติดอ่อน
ติดไหม
อันนี้จากไหนจากแผงไม่หันไปหาแดดดีครับ
ๆติดอ่อนๆจากแบตเตอรี่ครับ
ไงอ๋อจากแบต
จากแบตเตอรี่อันนี้จากแบตเตอรี่ครับ
เอาดูที่แผงดิ
ดูจากแผงนะ
เดี๋ยวผมหงายให้เข้าแผง ทุกกลุ่มนะครับต้องทดสอบแบบนี้ในการใช้งานนะครับ ถ้าใช้งานไม่ได้ ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ
น่าจะมองไม่ชัดครับ
<laughs> โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปถึงมาอย่างนี้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ทดสอบการใช้ประโยชน์ ในเรื่องความสวยงามไม่ต้องอธิบาย
ครับก็เดิมที ของโคอิโดยนี่ได้แผ่นมา พอดีมันเป็นแผ่นที่เศษส่วนนี้มันจะเสียเยอะเสียหายเยอะ ครั้งแรกว่า จะตัดใช้แค่ส่วนเล็กน้อยๆเนี่ย น่าจะรวบรวมกันมาเพิ่มพลังไฟได้อีกนะฮะก็ดูจากวงจรดูจากรอยขาดตามตะเข็บเป็นรอยนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็วางแผนการซ่อมคิดว่าตรงนี้ลองเชื่อมตรงนี้เชื่อมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ทดลองไฟดูว่า น่าพอใจไหม ก็ปรากฏว่าเรา ใช้ได้น่าพอใจก็เลยโอเค นะฮะ
วัดออกมาได้เท่าไหร่รู้จำได้ไหม
วัดมาจำไม่ได้แล้วครับ
ใช้ได้นะ
เอาลองเลยลองเลย
เอาลองเลยครับ ลองกันทดสอบกันใช้งานครับ
หันไปหาชาวบ้านหน่อย
แอบไปนู่นเลยครับให้เขาเห็นเลยครับ ไม่ต้องเสียบก็ได้เอาจอยเข้าไปเลย
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
ไม่ได้ถอนมาจาก
เอาตีแล้วครับตบมือเลยครับตีแล้วครับ
ดีมากดีมาก
คนเดียวครับ
เรเปเลีย
ใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาผมจับให้
อ๋อครับ แผ่นของผมนะครับคือรอยแตกจะแตก เป็น3ส่วนนะครับผม ซึ่งส่วนนี้จะ มีความเสียหายน้อยที่สุด และส่วนนี้ก็มีความเสียหายอยู่ในระดับปานกลางและส่วนที่นี้ก็คือ เป็นส่วนที่เสียหายมากขึ้น การต่อวงจรของผมนะครับผมจะใช้แผ่นตัวนี้เชื่อมกับวงจรแผ่นตัวนี้แล้วก็ เพิ่มมาอีกแผ่นนี้อีก จุดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมทำก่อนทำไมถึงตอนนี้มาเชื่อมกับตัวนี้ ทางนี้ใช้ได้ไหมทางนี้ใช้ได้ไหม
ตัวคือแผ่นจุดนี้ครับ คือโซนนี้กับโซนนี้ก็คืออีกเป็นอีกชุดหนึ่งครับ
โอเค เส้นข้างเราไม่มีเลยใช่ไหมหรือมี
ไม่มีครับคือผม จะมีอยู่ข้างเดียวครับ
ข้างนู้นใช่ไหม
ครับผมคือฝั่งนี้จะเป็น เส้นของสายลบ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบวกครับผม
ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้ามีเส้นข้างอยู่เนี่ยนะครับเราจะต้องหาอีกเส้นหนึ่งเส้นข้างนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมของแผงแต่ละอันที่มันไม่ขาดนะถ้ามันขาด ก็แปลว่าเราต้องเชื่อมใหม่หมดถูกไหม
ครับผม ซึ่งผมแยกมาเป็นชุดแบบนี้เพราะว่าสะดวกในการใช้งาน ซึ่งคิดถึงสภาพการใช้งานจริงนะครับผม ถ้าเราไปเชื่อมแบบนี้นะครับแบบของกลุ่มเพื่อนๆที่ทำไปแล้วนะครับ สภาพการนำไปใช้งานจริงเนี่ยไม่สามารถเอาไปตากแดดหรือตากฝนได้นะครับผม
เพราะอะไร
เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยคือพ่วงติดกับแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วใช่ไหมครับ พอเวลาถึงโดนฝนหรือโดนแดดขึ้นมานะครับมันจะเกิดการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่ขึ้นมาครับผม ถ้าคือแบบนี้ผมจะแยกออกมานะครับ เป็นต่างหากของมันเลยครับ
โอ้มีเบื้องหลังด้วยเนี่ย
มีเบื้องหลังมีเบื้องหลังถ่ายทำ
คือ จะแยกสาย ของแบตเตอรี่ออกมาคือถ้าเราต้องการ เอาแบตเตอรี่ไว้จุดไหนก็ได้ที่อยู่ในร่ม มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่และยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้อีกนานครับผม
โอเค อันนี้สามารถเอาออกไปได้
ครับผม
จะเชื่อมมาเอาไว้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้อง fix เลยนะ
ครับ
เป็นเหตุ
แล้วกล่องอะไรมาใส่เนี่ย
กล่องกระดาษครับที่ทิ้งแล้วครับผม
ด้านหน้านี่นะครับยังมีการจัดสวิตช์แล้วก็
ด้านหน้าทำบอร์ดไปสอนนักเรียนได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยนะมีสวิตช์มีแผงไฟไว้เรียบร้อย
เอาลองเปิดโชว์เลยเปิดโชว์เลย
ทดสอบเลย
อ้าว
ติดไหมคะ
ติดครับผม
เอาติดนะ
ติดนะคะ
ติด
โอเคเมื่อโอเคครับ บ้านหอกนี่ยัง หอกยังดีอยู่นะ
ครับหอกดีครับ ไม่หัก ของผมก็ เป็นแผ่นที่มีความเสียหายน้อยหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีรอยปะ <laughs> มีแค่ขั้วสองขั้วแค่นั้นแล้วก็ต่อกับแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีช่องที่ไว้ใช้ต่อพวกไฟ หรือพวกปั๊มก็ได้นะครับ ขวมเลย
แล้ว โอเค
วางนะครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปบ้านตะอองค่ะบ้านตะอองค่ะเชิญเลย
บันตองครับเชิญครับบันตองครับ
คุณครู
ว่าวันนี้โชคดีได้พูดใหม่ทีละสองก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สำหรับอันนี้ชื่อว่า บ้านตะอองแต่จริงๆแล้วตัวแทนมาจากโรงเรียนที่เราทำรูปแบบลักษณะนี้นั้นก็คือเป็นสื่อการสอน ง่ายแก่การนำไปสอนเด็กจะได้ไม่ต้องแยกไหนแบตเตอรี่อยู่นู่นนี่ก็มันยุ่งยาก ว่าไงครับ ทำที่นี่เลย เพิ่งทำที่นี่ดูมือก็ได้ครับ <laughs> มีหลักฐานฟ้อง เราเช็คเหมือนกับท่านธกสพูดไปเมื่อกี้นี้ถ้าเราพูดไปมันคงจะยาวไปเนาะแล้วก็เช็คพอดีโชคดีได้แผ่นที่มันสมบูรณ์กว่าเขานิดหนึ่งไม่ต้องเสียใจนะคะ ที่เราจะเอานำไปสอนต่อแล้วก็ได้ทำ ตรงที่ปะข้างหลังที่มันดำๆนี้ก็คือ มันหักมันจะทำให้แตกมันจะทำให้ขาด มันจะทำให้ขาด แบบนี้เราก็ดามไว้ที่เราทำแบบนี้เรามีโครงการว่าเราจะทำแบบเหมือนที่เราใส่รูปอะกรอบรูปแล้วยกไปแล้วก็ไปสอนได้เลยแล้วก็ยกเก็บได้ไปตรงไหนก็ได้เพราะเราไม่ได้กลัวว่าจะวางไปโดนแดดโดนฝนโดนอะไรที่มันจะทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อมได้เพราะงั้นเราใช้เป็นสื่อการสอนก็เลยทำเป็นรูปแบบนี้นะคะ ถ้าทดสอบอันนี้ก็หลอดนี่ก็แบรนด์กินเองค่ะแล้วก็สายก็ทาง อาจารย์นันแจก ทดสอบนะคะ แล้วเรา โอเค ตอนนี้ไฟสว่างจ้าเพราะไฟนี่เขาให้ใช้กลางคืนนะคะไม่ใช้กลางวัน อ๋อ พอเมื่อกี้ตอนแรกเราเช็คไฟแค่14พอดี ปะรอยไปมีที่ต่อนิดหนึ่งนะคะชำรุดหนึ่งก็ได้20นี่ก็ ไฟจากแผงแบตเสียแล้วแล้วก็เติมน้ำกลั่นเติมอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เอามาแล้วเมื่อกี้เข้าทำสาวเรียบร้อยแล้วตอน ทำสาวแล้วจนเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็เราก็ต่อแล้วก็ชาร์จเข้าแล้วตอนนี้เต็ม ไฟเต็ม12
ครับก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ผม พลากรแกเดียก็มาจากตองเหมือนกันนะครับ ในนามของพลังงานชุมชนตำบลตองนะครับ อันนี้ผมทำมาเนี่ย หลอดไฟที่ติดนี่ พอดีโชคดีที่เจอหลอดไฟมันขาดทั้ง3หลอดเลย ไม่รู้ <laughs> จะสว่างหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมต่อวงจรไว้ แผ่นนี้จะมีรอยร้าวอยู่รอยต่อรอยเชื่อมอยู่3จุดครับ ครับจุดด้านนี้ชุดหนึ่งครับ แต่ต่อช่องนี้มันจะขาดเพื่อที่จะต่อมาเป็นลายของคู่บวกคู่ลบมาด้านนี้นะครับ เพราะช่วงนี้มันจะขาด แต่ด้านนี้ไม่เป็นไรครับ และอีกชุดหนึ่งคือแผ่นนี้มันจะขาดก็เลยต่อเข้ามาแผ่นด้านล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟก็บวกลบเข้ากับแบตเตอรี่ เช็คคู่บวกคู่ลบเนี่ยผมไม่ได้ใช้มิเตอร์ของอาจารย์นะครับผมใช้น้ำเกลือครับ
ใช่ไหม
ครับ ก็ ยังไม่ได้ทดสอบไฟว่าติดหรือเปล่าครับเดี๋ยว
คืออย่างนี้
ยืมหลอดนี่ก่อน
ขาดเพราะว่าโวลต์มันสูงตัวนี้คืออย่างนี้เซลล์มันมากกว่า12เซลล์นะโวลต์มันจะสูง หลอดพวกนี้มันรับได้ประมาณ12โวลต์แต่ที่ลองต้องลองอันนี้นะครับ
อ๋อครับ
เปิด ไม่ติด
ติดครับ
ติดครับติด
ครับติดครับ
แต่หลอดธรรมดาที่บอกว่าใช้แล้วขาดหมดเลยเนี่ยเพราะหลอดหนึ่งมัน3โวลต์กว่านะครับถ้า3หลอดต่ออนุกรมกันเนี่ยประมาณสัก10โวลต์นั่นเองแต่อันนี้น่าจะ20กว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคือเราที่เราตัดเนี่ยเราตัดแค่12เซลล์ถ้าเกินนี้ไปเนี่ยโวลต์มันสูงเกิน12โวลต์
พอดีใช้แค่ช่องนี้12ช่องจานนี้มาตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับแผ่นครับไม่ได้ใช้
นะ ไม่ได้ใช้นะ อ๋อโอเคโอเคกัน
ดึงแค่จุดนี้ครับ
เอาให้มันใหญ่ไว้ก่อนใช่ไหม
ครับผม
ใหญ่ไว้ก่อน
<laughs> อันนี้ก็เป็นกาวหนังไก่ก็เอาไปติดที่บ้านครับ ครับผม
โอเคใช้งานใช้ได้โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขาดอยู่2ช่วงนะครับ หาขั้วบวกขั้วลบไม่ได้ผมก็เลยตัดข้างหลัง ต่อเข้าไปหาขั้วบวกขั้วลบแล้วผมเอามาเข้าแบตเตอรี่เข้าไม่ได้นะครับเพราะโวลต์มันน้อยแบตเตอรี่มัน12โวลต์อันนี้มันแค่9ผมก็เลยพ่วงมาเข้าหลอดเลยครับ
ติดไหม
ก็มีแค่นี้แหละครับ
ติดไหม
มันต้องใช้แสงครับ
อ๋อ
ถ้าใช้แสงร้อนๆหน่อยมันไฟจะขึ้นครับ
อ๋อขึ้นเนี่ย
มันไม่ขึ้นนะครับ
เอาขึ้นเนี่ย อันนี้ไฟจากแผงเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ไฟจากแผงเลยครับ
ไม่ต้องพันแบตเลยนะ
ครับ
ไม่บาอันนี้แบตอยู่นี่แบตอยู่นี่
นี่ไฟจากแผงเลยนะครับติดนะครับเนี่ย ไฟจากแผงเลยติดเนี่ย
นี่วัดได้9 โวลต์อ่ะ
ครับได้9โวลต์ครับ
นี่คิดติดเลยนะไฟจากแผงนี่ติด
ครับ
เห็นไหม
แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
อันนี้ของผมเป็นแบต โทรศัพท์มือถือนะครับ
ตัด4เซลล์5เซลล์
มันทั้งหมดประมาณ5ครับประมาณ5เซลล์
ถ้า5เซลล์จะชาร์จมือถือได้ พอดีนะครับ
ครับพอดีก็มาปรึกษากับทางท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์บอกว่าเซลล์หนึ่งประมาณ 1.5 โวลต์นะครับพอเราเอาเครื่องวัดไปวัดเนี่ยมันได้ประมาณ 4.8 โวลต์นะครับ
จะชาร์จได้
ทีนี้ก็เลยอาจารย์ก็แนะนำว่าถ้าเอาแบตสีดำๆเนี่ยมัน 12 โวลต์ มันจะชาร์จไฟไม่เข้าแบตนะครับผมก็เลยไปหาไอ้ แบตมือถือมามันแค่ 3.7 โวลต์นะครับ
หามาจากไหนเนี่ย
ของผมเองครับ <laughs> เครื่องเก่านะครับใช้ไม่ได้
ให้โวลต์มันใกล้เคียงกัน
มัน ครับใกล้เคียงกัน3
คือไม่ลิเธียมมันจะชาร์จลงพอดี4 โวลต์กว่าๆเนี่ย
ครับประมาณ 4.8โวลต์ก็ได้
แล้วหลอดไฟก็จะติดหลอดเดียวก็พอ
ครับแล้วก็ ด้านหลังนี้มันแผ่นน้อยเพราะว่ามัน เหลือนะครับไม่มีคนเอา <laughs> ผมก็เลยเอามาแต่งแล้วก็
เอาเลยทำขั้วซะอย่างเดียว
ครับทำขั้วใส่ตัดเอาเฉพาะในส่วนที่มันดีนะครับเพราะว่ามันแผ่นเล็กเวลามันซ่อมกลัวมันแตกเวลาเราตัดกระจกนะครับมันแตกอยู่แล้วนะครับ
ขนาดนี้ชาร์จมือถือได้ครับ
ครับอันนี้ก็ใช้ได้จริงอยู่
แต่ว่าชาร์จมือถือนี่ผมไม่เห็นด้วยตานะว่าใช้ได้หรือเปล่าเพราะนั้นขอดูหลอดว่ามันติดไหม
เอาหลอดเสียบ
ผมเตรียมมาหลอดหนึ่งครับ
วางไม้วางไม้
ถ้าหลอดไม่ติดเราก็คะแนนใช้งานเราก็ไม่ให้อีก
อันนี้เห็นท่านอาจารย์ว่ามันจะต้องต่ออีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันมาจากแบตมือถือมันต่อ
ไม่ชาร์จติดเลยถ้ามีไฟก็ติดเลย
ถ้าอันนี้ได้ หลอดเดียวพอไหมหรือ
นะครับ
หลอดเดียวหลอดเดียว
ต้องสาม
หลอดเดียวได้ครับ
จิ้มเลยครับ
อย่าไปช็อตกันนะช็อตไม่ได้ช็อตไม่ได้ระวังช็อต ช็อตแล้ว discharge มาเลยนะช็อตเร็วมากนะติด
โอเคโอเค
นี่ครับ ได้อยู่ครับ
ติดครับติด
โอเคโอเค
แต่จากแบตมือถือนี่ข้อควรระวังนะครับ
ครับ
แบตมือถือห้ามช็อตเลยนะครับช็อตไหม้เลยนะครับไฟแรงมากนะครับแอมป์มันจ่ายสูงมากนะครับ
ครับ
เนี่ยถ้าให้มันมาช็อตกันเนี่ยลองช็อตดูได้ฟืดเลยนะ
ครับ
ใส่กระเป๋ากางเกงไหม้เลยนะครับต้องแยกกันห่างๆนะครับ
ครับ
กระเป๋าไหม้เลยนะครับกระเป๋าไหม้แล้วไหม้อย่างอื่นด้วยนะ
อันนี้มันได้ประมาณกี่หลอดครับอาจารย์
เรื่องพลังงานกันครับ พลังงานทดแทนครับ ตรงนี้ก็คง สวยเนาะสีชมพูเลยของผม ครับก็ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์นันแล้วก็ทางทีมวิทยากรที่มาจากทางอุบลครับ ที่มาช่วยสอนคือผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเรียนรู้เรื่องพลังงานไบโอดีเซล โซลาร์เซลล์ครับต้องขอ ครับ <laughs> ครับโดนตัดคะแนนตั้งแต่ยังไม่บรรยายเลยนะครับ ครับก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่อะไรที่มาจากอุบลครับ แล้วก็มูลนิธิพัฒนาอีสานครับ ที่ เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ให้ความรู้ผมมาก็เยอะหลายๆเรื่องครับ คือแผงของผมก็คงจะเป็นแผงที่เจาะกันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็จริงๆแล้วการที่เรามาเรียนรู้วันนี้ก็จะได้ทางทีมวิทยากรที่มาจากอุบลบอกว่าการทำเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยคือให้มีเซลล์ผ่านแค่นั้นเอง ถ้ากระจกยังมีสภาพดีเนี่ยคือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องไปเจาะขนาดนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ดูเหมือนการทำสะพานข้ามแม่น้ำครับ โดยที่ทำ สายสะพานเนี่ยไม่ใช่ว่ามี100 คนก็จะผ่านทำสะพาน100 อันเนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นการ สิ้นเปลืองในการที่เราจะ ทำเรื่องพลังงานครับ ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองแต่ถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันถ้าขยันครับ ผมก็บังเอิญเป็นคนขี้เกียจครับ
ทำไมถึงต้องเจาะเยอะขนาดนั้น
ครับก็จริง ๆ แล้วตัวนี้ที่เจาะมานี่เจาะมาจากชุมแสงครับคือเขาทำมาแล้วครับ
อ๋อคนอื่นทำมาแล้ว
เพียงแต่ผมมา ต่อวงจรแค่รอบข้างก็ตรงนี้ก็ได้เสร็จไวหน่อยหนึ่งครับก็เป็นสภาพไฟที่ดีครับตรงนี้
ถ้าสมมติอ่ะคุณไพศาลเนี่ยโดยความคิดของคุณไพศาลเองเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องเจาะเยอะๆแบบนี้
ครับก็ ถ้าเป็นยังไม่เรียนรู้เนี่ยผมก็คงจะเจาะเอาทั้งหมดเหมือนกันเนี่ยแหละครับครับแต่พอได้มาเรียนรู้แล้วก็มีทีมวิทยากรที่มาสอนเนี่ยครับเราก็จะได้รู้ว่าการทำเซลล์เนี่ยเราก็สามารถทำเซลล์นี่คือเป็นสะพานแค่ข้ามมาหากันให้วงจรไฟเนี่ยเข้ามาหากันได้ในการที่ไฟเข้ามาหากันได้เนี่ยการกระจายตัวของไฟก็จะออกด้านข้างนี่คือให้ไปยังไงให้ไม่ไปเต็มวงจรตรงนั้นครับก็จะได้ไฟที่มาเต็ม
สรุปว่า แผงอันเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นใจคุณไพศาลเนี่ย จะเจาะสักกี่อันทดสอบ
ณเวลานี้ใช่ไหมครับณเวลานี้ก็คือ ที่เจาะอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่7รูครับ
อันนี้มีโอเค
ก็คือเจาะนี่ครับ
ทั้งหมดนี้7รูแต่ว่าถ้าคุณไพศาลเองเนี่ยจะเจาะสักกี่รู
ครับ ครับถ้าเป็นผมเองใช่ไหมครับณตอนนี้ที่เรียนรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าเจาะไม่เกิน2รูครับคือเอาข้ามเซลล์ตัวนี้ฝั่งนี้ก็ดีอยู่แล้วครับก็แค่แตกร้าวนิดหน่อยครับก็เจาะตัวนี้ เข้าตะเข็บไฟครับขั้วบวกขั้วลบแล้วก็หาแค่นั้นเองแล้วก็สะพานข้ามอีกอันหนึ่งครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
แล้วลองไฟดูดิ
ครับลองไฟตรงนี้รู้สึกว่าจะมีตั้ง14โวลต์นะครับ
มีหลอดลองยัง
นี่ครับเอาหลอดนี้ก็ได้
หลอดหลอดนั่นก็ได้หลอดขั้วนั่นก็ได้
เอามีมาแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ก็ได้ครับขโมยของอาจารย์มา
เอาขโมยมาจากไหน
ยืม
ยืมครับยืมมาจากลังเมื่อกี้กลัวไม่มี